อั้มพัชราภาลุคสวยแซ่บใส่ชุดแหวกอก แต่ทำโฟกัสหนุ่มข้างกาย ตัวแม่ตัวมัมที่แท้จริงอีกคนก็ต้องยกให้ซุปตาร์สาวสุดเซ็กซี่อย่างอั้มพัชราภา เพราะว่าความสวยที่กี่ปีกี่ปีผ่านไปหลายคน ก็ยังคงยกให้เป็น number one แค่แต่งนิดแต่งหน่อยก็สวยเต็มแล้ว แค่ลุคสวยๆของอั้มพัชราภาที่ล่าสุดแต่งตัวสวยไปดินเนอร์กับแก๊งเพื่อนๆ กินข้าวเมาท์มอยตามภาษาสาวโสด กับลุคที่โดดเด่นมาตั้งแต่เห็นชุดสีเขียว แต่แซ่บไปอีกเพราะว่าเป็นชุดที่แหวกอกโชว์เอวเซ็กซี่ หุ่นก็ว่าดีแล้ว แต่งหน้าทำผมนี้ ยิ่งดูหน้าเด็กลงไปอีกความสวยยกให้เลย สิบ คะแนนเต็มจ้า เรียกว่ารูปที่อั้มโพสต์ลงอินสตาแกรมนั้นมีแต่คอมเมนต์ชมว่าสวยกันเป็นเสียงเดียวกัน แต่เลื่อนรูปไปเรื่อยๆ ก็มาสะดุดกับรูปคู่หนุ่มหล่อข้างกายอีกคน ที่ถ่ายรูปคู่กันอย่าง นินชนิน นักธุรกิจทายาทพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา ที่เป็นเพื่อนในกลุ่ม เพราะว่ายังมีหลายคนแอบเชียร์อยู่นะจ๊ะแม่ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
All I want, me and you.